รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่ผมจะขายมันต้องเป็นรถดี ครับนะก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับนุกเดินทางนะครับจากโชว์รูมหลักคูคตรถสวย ลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานี นะครับวันนี้นะครับเราก็ได้มีการปล่อยรถกันนะครับก่อนจะส่งมอบรถนะฮะ เราก็ให้ทีมช่างมาตรวจสภาพ รถก่อนปล่อย นะครับเราจะมีตรวจเช็คสภาพอะไรบ้างนะครับเราไปดู กันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ อันนี้เรามาตรวจสภาพรถก่อนปล่อยนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แค่ขีดนะครับ น้ำหม้อน้ำ ครับ แล้วก็ระบบน้ำยาหล่อเย็นของหม้อน้ำนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ แบตเตอรี่ GS ไฟดีไม่มีทรยศครับ ถ้าไฟเต็มปกตินะครับจะขึ้นขีดสีฟ้าสีแดงตรงกลางนะครับ ตามที่เขากำหนดไว้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับ เพื่อลูกค้าคนไหนไม่เข้าใจนะครับ
น้ำมันเบรก
มีนะครับ อยู่ในเกณฑ์นี้ครับ ถ้าไม่มีมันจะขึ้นไฟ ABS โชว์ครับ ถ้าไม่พอครับ ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ นี้เราก็มาดูระบบไฟส่องแสงสว่างภายใน ห้อง นี่ครับรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เป็นระบบรีโมท มีพัดล็อกหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็ไฟในห้องเก๋งนะครับ
ติดปกติ
ปกติ
เซ็นเซอร์ล็อกปกติ
ครับ
กระจกปกติ คู่หน้าปกติ กระจกคู่หลังปกติ
กระจกมองข้างครับ ปรับขึ้นลง
ปกติ
ซ้ายขวาได้หมดนะครับ
ฝั่งนี้ปกติ โอเค ไฟหน้า ติดปกติ ไฟเลี้ยวฝ่าหมากปกติ ไฟท้ายปกติเอาไฟเบรก ไฟเบรกปกติ
ข้างบนแค่ไหม
ขึ้นหมดทุกดวง เกียร์ถอยถูกปกติ ไฟสองป้ายปกติ เครื่องมือ
แม่แรงมีให้นะครับ
แม่แรง
เลี่ยมใหม่ๆยางอะไหล่พร้อมประแจขันล้อ
ยังอะไร
ครับผม มาดูสายเบลนะครับ ล็อกได้ ปกตินะครับปลดเข้าปลดออก เบาะพับได้ เลื่อนได้นะครับ ทั้งสองตัว ก็ อันนี้จอวิทยุ Android นะครับ ใช้ได้ปกติครับ แอร์เย็นเพลงดังครับ แอร์ดังครับ แต่รักไม่มีไฟอะไรโชว์ครับขึ้นปกตินะครับ
ไม่โชว์น้ำมัน
โชว์เกณฑ์น้ำมันครับ300ดับครับเงียบเงียบ
ใหญ่ไหม
ก็ ล้อ
อ่ะ
ไทยยันยุคจนลูกบวชครับ ดอกหนาๆเต็มๆครับปี19ครับ
หนึ่งสอง
ก็ผมขอจบการ ตรวจเช็คสภาพรถก่อนปล่อย
ไม่ปิด
ของ Suzuki Swift แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย